รายการบานไม่รู้โรย พบกันทางสวท.สังขละบุรี ระบบ FM ความถี่ 94.25 เมกะเฮิรตซ์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการบานไม่รู้โรยทางสวท.สังขละบุรีนะคะ ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับดิฉันเนศราภาสีดำเนินรายการค่ะ รายการบานไม่รู้โรยวันนี้จัดขึ้นในโครงการประชาสัมพันธ์ เตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมสูงวัย เพื่อบอกเล่าสาระความรู้ เกร็ดความรู้เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมสูงวัย โดยสำหรับรายการในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องใกล้ตัวที่บางคนก็ลืมไปว่าอันตรายแค่ไหน โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุในบ้านของเรา นั่นก็คือฝุ่น PM 2.5 ค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินกันมานานแล้วนะคะว่า PM 2.5 คือฝุ่นจิ๋วที่เล็กมากจนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่รู้ไหมคะว่าถึงแม้จะเล็กแต่เจ้าฝุ่นตัวนี้อันตรายมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุค่ะ เพราะส่วนใหญ่แล้วท่านจะมักมีโรคประจำตัวเรื้อรังอยู่แล้ว อย่างเช่นความดัน เบาหวาน โรคหัวใจ หรือโรคปอด และนั่นทำให้ร่างกายของผู้สูงอายุเปราะบางมากกว่าคนวัยอื่นๆค่ะ เมื่อฝุ่น PM 2.5 เข้าสู่ร่างกาย มันจะไม่หยุดแค่ในจมูกหรือว่าหลอดลมค่ะ แต่มันสามารถไหลไปตามกระแสเลือด ไปสะสมตามอวัยวะต่างๆได้เลย ซึ่งผลกระทบที่ตามมาก็น่ากลัวมากจริงๆค่ะคุณผู้ฟังคะ อย่างแรกเลยก็คือมันจะสะสมในหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดแข็งตัวหรือตีบตัน เสี่ยงต่อโรคหัวใจหรืออัมพฤกษ์อัมพาต โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีปัญหาอยู่ก่อนแล้ว ถ้ามีโรคปอดอยู่ ฝุ่นตัวนี้จะไปกระตุ้นให้โรคปอดเรื้อรังกำเริบเฉียบพลัน หายใจติดขัด หอบเหนื่อยขึ้นมาแบบก็ไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ และที่น่ากังวลมากๆเลยก็คือฝุ่น PM 2.5 ยังสามารถเข้าสมองได้ด้วย ไปทำลายเซลล์สมองทีละน้อยทีละน้อย จนทำให้ความจำแย่ลง หรือเกิดภาวะสมองเสื่อมเร็วขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นถึงแม้ฝุ่นจะเล็กแต่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้สูงอายุใหญ่มากนะคะ เรื่องนี้ และอาจจะเกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปโดยที่ไม่รู้ตัว เบรกกันช่วงแรกไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อว่าเราจะป้องกันคนที่เรารักจากฝุ่น PM 2.5 ได้ยังไงบ้าง ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ไฟป่าที่มาของ PM 2.5 ฝันร้ายที่ต้องเผชิญซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกปี ระดับ PM 2.5 ที่เกิน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร มีผลกระทบต่อสุขภาพ เสี่ยงต่อโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง
เผาป่าเท่ากับเผาบ้านตัวเองครับ
แล้วจะทำยังไง ใครจะรับผิดชอบ คำตอบคือ คุณนั่นแหละ คนสำคัญ พบเห็นไฟป่า หรือการกระทำที่ก่อให้เกิดไฟป่ากด 1362 ตลอด 24 ชั่วโมง
ในยุคดิจิทัลที่ทุกคนสามารถเป็นผู้สร้างและแชร์ข้อมูล คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรเป็นความจริง การรู้เท่าทันสื่อหมายถึงการมีทักษะในการวิเคราะห์ ตรวจสอบแหล่งที่มา และแยกแยะข้อมูลที่ถูกต้องจากข้อมูลที่บิดเบือน เมื่อเราได้รับข้อมูลใหม่ให้ตั้งคำถาม ใครเป็นผู้เผยแพร่ มีหลักฐานการรองรับหรือไม่ มีวัตถุประสงค์อะไรเบื้องหลังการเผยแพร่นี้ การแบ่งปันข้อมูลที่ถูกต้องและได้รับการตรวจสอบแล้ว ช่วยให้เราสร้างสังคมที่มีความรู้และสติปัญญาที่เข้มแข็งยิ่งขึ้น รู้เท่าทันสื่อใช้ข้อมูลอย่างมีเหตุผล ร่วมกันสร้างอนาคตที่ยั่งยืน
ภัยพิบัติอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ สิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจในสถานการณ์ รู้จักการประเมินความเสี่ยง และยอมรับความจริง เพื่อเตรียมตัวรับมืออย่างมีประสิทธิภาพ เพียงแค่คุณรู้ข้อมูล รู้ภัยในระดับต่างๆ ไม่ประมาท และพร้อมปรับตัว ทุกคนก็สามารถช่วยลดความสูญเสียได้อย่างทันท่วงที เพราะทุกชีวิตมีค่า ร่วมกันสร้างความเข้าใจ รู้ภัย และรับมือได้อย่างมั่นใจ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยใกล้ตัวคุณ รายการบานไม่รู้โรย กลับเข้าสู่รายการบานไม่รู้โรยค่ะท่านผู้ฟังคะตอนนี้เราได้รู้กันไปแล้วนะคะว่าฝุ่น PM 2.5 ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยค่ะ โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุที่บ้านเราที่มักมีโรคประจำตัวหรือสุขภาพที่ไม่แข็งแรงเหมือนวัยหนุ่มสาว แล้วแบบนี้เราจะดูแลท่านยังไงดีให้ปลอดภัยในวันที่อากาศไม่ดีฝุ่นเยอะมาฟังไปพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากกิจกรรมกลางแจ้งนะคะเรียกว่าเป็นอย่างแรกเลยนะคะที่ให้เราต้องสังเกตพฤติกรรมของผู้สูงอายุที่บ้านหลายท่านอาจจะชอบออกไปเดินเล่นหน้าบ้านไปรดน้ำต้นไม้หรือไปวัดตอนเช้าๆใช่ไหมคะซึ่งถ้าวันไหนอากาศดีก็จะไม่มีฝุ่นอันนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะไม่เป็นอะไรมากแต่ถ้าเกิดเราเช็คแล้วว่าวันนี้ค่าฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐาน สิ่งที่ดีที่สุดก็คือชวนท่านอยู่ในบ้านก่อน อาจจะเปลี่ยนเป็นเดินเล่นในบ้าน เปิดเพลงเบาๆ เปิดพัดลมไล่อากาศ ถ้าเกิดว่าท่านชอบออกกำลังกายก็อาจจะใช้วิธีออกกำลังเบาๆในห้องแทนนะคะ อย่างเช่นเดินอยู่กับที่ยืดแขนขยับขาเบาๆ เพื่อไม่ให้เสียกิจวัตรประจำวัน แต่ก็ยังปลอดภัยจากฝุ่นค่ะ ต่อด้วยเรื่องของหน้ากากนะคะ ซึ่งการใส่หน้ากากนี่สำคัญมากนะคะคุณผู้ฟัง เพราะว่าเวลาที่จะต้องออกจากบ้านจริงๆ หรือแม้แต่ตอนอยู่ในบ้านก็ตามถ้าเปิดประตูหน้าต่างแล้วฝุ่นเข้ามาหน้ากากก็ช่วยป้องกันได้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องเลือกให้เหมาะสมด้วยนะคะ แนะนำให้เลือกหน้ากากที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้จริง อย่างเช่นหน้ากาก N95 หรือหน้ากาก KF94 ก็ได้นะคะ อย่าใช้หน้ากากอนามัยธรรมดาที่บางมาก เพราะว่ากรองได้ไม่พอค่ะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าต้องอยู่ในพื้นที่ที่ค่าฝุ่นสูงแต่ว่าบางทีผู้สูงอายุก็อาจจะบ่นอีกละค่ะว่าใส่แล้วอึดอัดหายใจไม่สะดวก อันเนี้ยเราต้องช่วยกันเลือกหน้ากากให้พอดีใส่สบาย หรือว่าอธิบายให้ท่านเข้าใจนะคะว่าใส่ไม่นาน แค่เฉพาะช่วงที่ต้องออกนอกบ้านหรือว่าเวลามีฝุ่นเท่านั้น ในบ้านเองก็สำคัญค่ะ เรื่องของบ้านถือว่าเป็นอีกจุดที่เรายังควบคุมได้ เราอาจจะคิดว่าปิดประตูหน้าต่างแล้วฝุ่นจะไม่เข้ามา แต่ความจริงแล้วนะคะ คุณผู้ฟัง ฝุ่น PM 2.5 มันเล็กมากนะคะ มันสามารถเล็ดรอดเข้ามาในบ้านของเราได้ตลอดเวลา ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือ ต้องดูแลความสะอาดในบ้านเป็นประจำ ไม่ต้องถึงขั้นเช็ดทุกวัน ให้เราปัดฝุ่นเช็ดพื้นถูบ้านอย่างน้อยวันเว้นวัน ก็จะเป็นการช่วยลดฝุ่นสะสมได้มากค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือห้องนอนของผู้สูงอายุนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีโรคปอดโรคหัวใจหรือว่ามีประวัติเกี่ยวกับระบบหายใจ ห้องนี้จะต้องเป็นห้องที่สะอาดแล้วก็มีอากาศถ่ายเทอย่างดีเป็นพิเศษเลยค่ะ สำหรับเครื่องฟอกอากาศเองก็ช่วยได้เยอะมากนะคะคุณผู้ฟังอันนี้ก็อยากจะแนะนำค่ะ ถ้าใครพอจะมีงบประมาณหรือมีผู้สูงอายุที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษ แนะนำให้ติดเครื่องฟอกอากาศในห้องนอนของท่านค่ะ เลือกแบบที่มีแผ่นกรองหรือว่าไอตัวกรองที่ใช้ กรอง PM 2.5 ได้จริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่เปิดแล้วก็มีลมออกเฉยๆ เพราะว่าตรงนี้จะไม่ช่วยอะไรเลย เพราะว่าการฟอกอากาศที่ดีจะช่วยลดฝุ่น PM ในห้องลงอย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผู้สูงอายุก็จะนอนหลับได้ดีขึ้น หายใจสะดวกขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งยาเลยค่ะ ติดตามข่าวสารด้านการกรองอากาศหรือว่าติดตามการพยากรณ์อากาศเรื่องของค่าฝุ่นนะคะซึ่งทุกวันนี้ค่ะเราโชคดีนะคะที่ว่ามีแอปพลิเคชันดีๆหลายตัวเลยค่ะที่จะสามารถแจ้งค่าฝุ่นแบบเรียลไทม์อย่างเช่นแอป Air 4 Thai นะคะก็สามารถเปิดดูได้ตลอดเวลาเลยค่ะว่าตอนนี้มีค่าฝุ่นอยู่เท่าไหร่ปลอดภัยหรือเปล่าบางบ้านก็อาจจะมีหลานๆหรือว่าคนรุ่นใหม่อยู่ด้วยอันนี้ดีเลยค่ะให้เขาช่วยเช็คแล้วก็แจ้งให้เรานะคะผู้สูงอายุทราบถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียวก็อาจจะเขียนใส่กระดาษติดเอาไว้ค่ะว่าวันนี้ค่าฝุ่นสูงอย่าเปิดหน้าต่างหรือว่า บอกว่าอย่าลืมใส่หน้ากากก่อนที่จะออกจากบ้านก็ถือว่าเป็นวิธีง่ายๆที่ช่วยดูแลได้จริงค่ะ ในการดูแลทางใจอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะถือว่าเป็นอีกเรื่องที่อยากจะฝากไว้ค่ะคือการดูแลเรื่องใจของผู้สูงอายุค่ะเพราะว่าบางครั้งบางเวลาที่เราบอกว่าอย่าออกไปนะฝุ่นเยอะหรือว่าอย่าทำนั่นทำนี่ท่านอาจจะรู้สึกว่าเราห้ามมากเกินไปอาจจะรู้สึกเบื่อหรือว่าไม่เข้าใจเราค่ะเราต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่าเราเป็นห่วงไม่ใช่ห้ามเราอยากให้ท่านปลอดภัยไม่ใช่การจำกัดอิสระแต่บางครั้งอาจจะต้องหากิจกรรมในบ้านให้ท่านทำแทนอย่างเช่นการปลูกต้นไม้ในร่มทำอาหารเล่นกับหลานหรือว่าอ่านหนังสือก็จะช่วยให้ท่านรู้สึกว่าไม่น่าเบื่อแล้วก็ลดความเสี่ยงจากฝุ่นได้ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือแนวทางง่ายๆค่ะที่เราอยากจะให้ทำเพื่อได้ปกป้องผู้สูงอายุในบ้านจากภัยฝุ่น PM 2.5 ที่ถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นแต่ก็อันตรายมากนะคะเดี๋ยวในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะเราจะมาสรุปกันอีกทีว่าเรื่องฝุ่นไม่ใช่แค่เรื่องของอากาศแต่มันคือเรื่องของชีวิตคนที่เรารักค่ะช่วงนี้ไปพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรับฟังกันต่อค่ะ
เอาหน้าตาหัวหูยุ่งเหยิงไปหมด เป็นอะไรไปล่ะไอ้ทิศ
ช่วงนี้แย่ๆอยู่ครับเด็ดพี่ ทั้งหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิต ไม่รู้จะหาเงินไปใช้หนี้เขายังไงเลยเนี่ย
ข้าเห็นนะมีคนลงทางเฟซบุ๊กว่าใครมีปัญหาหนี้สินเขาจะช่วยปิดหนี้ให้คิดดอกเบี้ยต่ำร้อยละบาทเอง
ฮะ จริงเหรอครับ
ระวัง มิจฉาชีพหลอกจะช่วยปิดหนี้ให้ โดยไม่คิดดอกเบี้ย หรือดอกเบี้ยต่ำเกินจริง จนหลายคนตกเป็นเหยื่อไม่รู้ตัว สุดท้ายเข้าสู่กลโกง หลอกให้เหยื่อโอนเงินและชิ่งหนีหายไป พบเห็นการกระทำในลักษณะดังกล่าว สามารถปรึกษาได้ที่สายด่วน AOC 1441 ตลอด 24 ชั่วโมง มีสติไม่เชื่อไม่โอน
พ่อคะ ฟังข่าวทีวีเมื่อเช้านี้ ได้ยินคำว่า FTA คืออะไรเหรอคะพ่อ
อ๋อ FTA เนี่ยก็คือข้อตกลงการค้าระหว่างประเทศหรือหลายประเทศนะลูก เป็นการลดภาษีศุลกากรระหว่างกันให้เป็นศูนย์หรือว่าเหลือน้อยที่สุด จะช่วยให้ประเทศที่เป็นผู้ส่งออกเนี่ยมีต้นทุนลดลงยังไงล่ะ การนำเข้าสินค้าและบริการจากประเทศคู่ค้าก็จะเสียภาษีถูกลงทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยลดลงจากเดิมด้วย
แล้วตอนนี้ประเทศไทยของเรามี FTA กับที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้ประเทศไทยก็มีการทำ FTA 15 ฉบับกับ 19 ประเทศจ้ะลูก และก็อยู่ระหว่างการเจรจาเพิ่มเติมอีกนะ ก็เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจของไทย และประเทศคู่เจรจากับเรายังไงล่ะจ๊ะลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ
FTA ปลุกการค้าสร้างแต้มต่อฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจ
เมื่อประเทศไทยก้าวสู่สังคมสูงวัย เมื่อรู้แบบนี้แล้ววัยรุ่นยุคอาม่าจะเตรียมรับมือกันยังไงเนาะ
ไม่ยากเลย แค่ดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายทำใจให้สดชื่น
ทำอะไรเพลินๆจะได้ไม่เหงา
เตรียมพร้อมรับให้เป็นสูงวัยสายแข็ง 4 มิติ สุขภาพสังคมเศรษฐกิจและสภาพแวดล้อม เพื่อจุดหมายปลายทางคือรอยยิ้มของผู้สูงวัยและคนไทยทุกคน
รายการบานไม่รู้โรย กลับเข้าสู่รายการบานไม่รู้โรยค่ะท่านผู้ฟังคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะเรียกว่าวันนี้เราอยู่กันมาหลายนาทีแล้วนะคะกับเรื่องของผู้สูงอายุกับฝุ่น PM 2.5 ซึ่งเชื่อว่าหลายคนคงได้ข้อมูลหลายอย่างไปพอสมควรค่ะแต่ก่อนจะจบรายการวันนี้นะคะก็ขอชวนคุยกันแบบสบายๆอีกสักหน่อยค่ะไม่ใช่แค่ข้อมูลวิชาการแต่เป็นเรื่องของใจล้วนๆค่ะอยากให้ลองหลับตานึกถึงคนที่เรารักดูนะคะคุณผู้ฟังหากในบ้านนะคะบางบ้านก็อาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเริ่มเข้าเลข6หรือว่าเลข7แล้วนะคะบางบ้านก็มีคุณตาคุณยายที่อายุมากกว่า80ปีบางคนอาจจะอยู่กับพ่อแม่แค่โทรศัพท์คุยกันบ้างแต่อย่างน้อยค่ะเราทุกคนก็มีคนที่แก่ตัวลงทุกวันแค่คิดว่าเขาหายใจอากาศเดียวกันกับเราทุกวันแล้วฝุ่น PM 2.5 ที่มองไม่เห็นพวกนี้มันเข้าไปได้ลึกแค่ไหน ก็ใจหายแล้วนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุค่ะไม่ได้แค่หายใจตื้นกว่าคนหนุ่มสาว แต่ว่าเขาในบางคนนะคะก็อาจจะยังมีโรคประจำตัวที่ทำให้ระบบต่างๆในร่างกายอ่อนแอลง บางคนเป็นโรคหัวใจ โรคเบาหวาน ความดัน บางคนเคยเส้นเลือดตีบมาแล้วค่ะ บางคนเป็นโรคปอดเรื้อรัง สูดฝุ่นเข้าไปนิดเดียวอาการกำเริบจนต้องหามส่งโรงพยาบาล อันนี้ก็มีให้เห็นบ่อยนะคะ แต่เราจะโทษผู้สูงอายุอย่างเดียวก็ไม่ได้จริงไหมคะ หลายท่านไม่รู้ด้วยซ้ำว่า PM 2.5 คืออะไร บางคนไม่เข้าใจว่าทำไมหลานต้องคอยเตือนให้อยู่บ้าน ทำไมลูกต้องซื้อเครื่องฟอกอากาศมาไว้ข้างเตียง บางคนก็อึดอัดที่จะต้องใส่หน้ากากอยู่ในบ้านของตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่แค่เตือน ไม่ใช่แค่ซื้อของแพงๆให้ แต่คือการอธิบายด้วยความเข้าใจค่ะ ลองเปลี่ยนคำพูดจากคำว่าอย่าออกไปเลยวันนี้ฝุ่นเยอะ เป็นแบบแม่คะวันนี้ค่าฝุ่นสูงมาก หนูก็เป็นห่วงแม่มากนะคะ ก็อยากให้แม่อยู่บ้านพักผ่อนก่อนนะคะ คำพูดแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่า เรารักเขาจริงๆ ไม่ใช่แค่สั่งแต่คือการดูแลค่ะ บางบ้านนะคะ ก็อาจจะลองเริ่มต้นง่ายๆก่อนก็ได้ค่ะ อย่างเช่นเช็คค่าฝุ่นทุกเช้าผ่านแอป แล้วก็บอกคนในบ้าน วันนี้ค่าฝุ่นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จัดห้องนอนของผู้สูงอายุให้มีอากาศถ่ายเท แยกโซนบ้าน ถ้าเกิดว่าใครต้องกลับมาจากข้างนอกค่ะ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดพื้นแทนการกวาด ตั้งเครื่องฟอกอากาศอยู่ในจุดที่ท่านนั่งประจำ ไม่ถึงขั้นต้องเปลี่ยนทั้งบ้าน แต่ว่าทำอย่างสม่ำเสมอ เหมือนที่ดูแลต้นไม้ ดูทุกวันก็ดูดีขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสื่อสารด้วยความเข้าใจด้วยความอ่อนโยน เพราะว่าฝุ่นมันจะละเอียดจนเรามองไม่เห็น แต่ความรักความห่วงใยต้องให้ท่านรู้สึกได้ค่ะหลายครอบครัวบอกว่าพอทำสิ่งเล็กๆเหล่านี้ คนแก่ในบ้านเริ่มเข้าใจมากขึ้น เริ่มถามว่าวันนี้ค่าฝุ่นเท่าไหร่ เริ่มใส่หน้ากากเอง เริ่มไม่อยากออกไปเดินเล่นตอนแดดจัด เริ่มเข้าใจว่าลูกหลานไม่ได้ขี้บ่น แต่เขารักเราค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือเป้าหมายของเราทุกคนที่ไม่ใช่แค่ให้รอดจากฝุ่น แต่ให้ปลอดภัยในช่วงวัยนะคะ ซึ่งก็ได้อยู่ร่วมกันแบบมีความสุขโดยเฉพาะกับคนที่เรารักมากที่สุดนั่นก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานะคะ รายการในวันนี้ค่ะก็อยากจะจบด้วยคำหนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้นะคะ ฝุ่นบางเบาแต่ว่าผลกระทบหนักมาก ในการดูแลผู้สูงอายุอาจไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่แต่ต้องทำทุกวัน เพราะอนาคตเราเองเราก็จะเป็นผู้สูงอายุเหมือนกันค่ะสิ่งที่เราทำได้ในวันนี้ไม่ได้แค่ปกป้องพวกเขา แต่กำลังสร้างสังคมที่เข้าใจกันเพื่อวันข้างหน้าของเราด้วยนะคะขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาจนจบรายการค่ะหวังว่ารายการในวันนี้นะคะสำหรับในทุกๆบ้านที่เปิดฟังจะได้รับประโยชน์ในวันนี้พบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้ากับรายการบานไม่รู้โรยวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะดูแลคนในบ้านให้ดีแล้วอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ